Three, two, one.
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่น้ำหนึ่ง สตอรี่ Channel นะคะ วันนี้มาทำความรู้จักกับน้องโดมอนกันค่ะ โดมอนเป็นน้องหมาพันธุ์ผสมนะคะ ระหว่างปอมกับพุดเดิ้ลนะคะ ตอนนี้น้องอายุได้ประมาณ หก ขวบแล้วค่ะ อายุหนักประมาณขีดหนึ่งกิโลครึ่งนะคะ น้องตัวเล็กมากเลยค่ะ เป็นลูกชายสุดที่รักของน้ำหนึ่งเองค่ะพี่ม่อนก็อาศัยอยู่กับป๊าป๊านะคะ วันนี้ป๊าป๊าได้อาบน้ำให้พี่ม่อน ก็เลยได้ถ่ายรูปส่งคลิปมาให้มาม่าดูนะคะ ตอนนี้ก็จะมีทั้งข้าวนึ่งนะตัวแสบนะคะ แล้วก็
สาวตัวดื้อ
เอ่อ มีน้องๆ มีข้าวนึ่ง ข้าว ข้าวนึ่ง ข้าวผัดนะคะ แล้วก็พี่
น้ำอีกแล้วเนี่ยดูดิสภาพ
เยอะแยะมากมายเลย นี่ข้าวนึ่งจอมแสบอาบน้ำเหมือนกันนะคะ แต่ตัวเละไปหมดแล้ว
พี่ม่อน
โอเคค่ะ
พี่ม่อน
ความวุ่นวายของของ
มาดิลูก
ของ ของคลิปนี้นะคะ พี่ม่อนก็จะเป็นหมาตัวเล็กมากเลยไหมคะ พอเทียบกับหมาตัวอื่นๆแล้ว พี่ม่อนจะตัวเล็กมากเลย แต่อายุพี่ม่อนเยอะแล้วนะคะ ยังไงก็ดูพี่ม่อนน่ารักมากเลย คิดถึงพี่ม่อนที่สุดเลย หมดโควิดแล้วเราจะได้เจอกันนะลูกนะ บ๊ายบายค่ะทุกคน